ทุกวันนี้นะคะธุรกิจต่างๆ ก็ต้องหาจุดขายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าอย่างพวกเราด้วยค่ะ และในช่วงนี้เลย Guru Taste Showcase นะคะ เราก็มีอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
นำเสนอช่วง Guru Taste Showcase โดย อุปกรณ์แก๊สติดรถยนต์โลวาโต
สวัสดีครับพบกับช่วง Guru Taste Showcase อีกครั้งนะครับ วันนี้แปลกแหวกแนวไปหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้พาผู้ชมไปพบกับสินค้านะครับ แต่พาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของร้านอาหารที่มีการบริการในเรื่องของ go kart เข้าไปเกี่ยวข้อง วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับ Coco Bar Karting and Restaurant ครับ บรรยากาศของร้านอาหารตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ เราลงไปดูในส่วนของ karting กันก่อนดีครับ ไปคุยกับคนที่เขาให้ความสำคัญ แล้วก็รู้เรื่องของ karting ดีของ Coco Bar Karting and Restaurant นะครับ ไปครับ สวัสดีครับนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
ที่พูดถึงไว้นะครับผู้บริหารสาวสวยของเรานะครับ
ค่ะ
คุณปุกนั่นเองนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สุภานีเกษมสันต์ณอยุธยาครับ
เกษมสันต์ณอยุธยาค่ะใช่ค่ะ
ก่อนจะลงไปข้างล่างถามนี่นะครับ
ค่ะ
เป็นผู้บริหารแบบผู้หญิงแบบนี้ทำไมถึงมาทำรถ kart แบบนี้ครับ
ก็มองดูแล้วเป็นที่น่าสนใจอะนะคะคือหนึ่งในนอกเหนือจากเรื่องของร้านอาหารแล้วก็ถ้ามีมุมตรงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถตอบโจทย์ได้ทุกแบบทั้งครอบครัวที่เขาสามารถพาลูกมาเล่นหรือว่า
อืม ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วก็รับขึ้นมารับประทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเดิมทีที่นี่เนี่ยแน่นอนนะครับถ้าคนเคยรู้จักก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่มันสร้างขึ้นมาเป็นโครงสร้างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้นี่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะฮะเท่าที่เห็น
ใช่ค่ะใช่คือเดิมเนี่ยจากโครงร้านของ
นะฮะ
cocobar เดิมเนี่ยนะคะที่อยู่ในซอยประดิษฐ์มนูธรรม
อืม ครับ
15อยู่แถวโชคชัย 4 เขาจะเน้นในลักษณะของร้านอาหารที่เป็นลักษณะของร้านอาหารสบายๆชิลๆนั่งทานอาหารแล้วก็ตรงนู้นเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากแต่เนื่องจากว่าร้านทางนู้นเนี่ยหมดสัญญาเราก็เลยมองหาทำเลใหม่แล้วก็เรามาเจอตรงบรรยากาศตรงนี้ซึ่งในลักษณะของสถาปัตย์ที่เป็นโครงสร้างของที่นี่ก็คือเป็นในแนวของสเปนซึ่งมองดูแล้วเนี่ยมันก็สวยแล้วก็ดูเป็นในบรรยากาศที่ปลอดโปร่งแล้วที่สำคัญก็คือมันมีในส่วนของร้านที่เป็น
อืมครับ ครับ อ่า อืม ครับ ครับ อืม อาครับครับ ครับ อืม
go kart อะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติแล้วในส่วนของ
อืมครับ
go kart กับร้านอาหารเนี่ยจะไม่ได้ค่อยได้รวม mix กันอาจจะแยกเป็นสัดส่วนแต่เนี่ยเราลองในรูปแบบใหม่ที่ว่าในร้านอาหารด้วยแล้วก็มีตรงส่วนของ
อาครับ ครับ
go kart ที่เอาเข้ามาเสริมกันด้วยหนึ่งก็ท้าทายค่ะ
ครับ อาๆๆก็น่าสนใจนะครับพูดแบบนี้แล้วอยากลงไปดูแล้วใช่ไหมครับอางั้นลงไปดูกันครับเชิญครับ
<chuckles> ค่ะเชิญค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับมาคุณผู้ชมครับเห็นบรรยากาศของสนามแล้วนะครับกว้างขวางใหญ่โตทีเดียวนะฮะคุณปุกครับ อย่างที่บอกไว้นะครับเป็นสนาม go kart ที่อากาศไม่ร้อนนะฮะ
ค่ะ
ราคาไม่ชิดฝนตกก็เล่นได้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ของเราจะเด่นตรงที่ว่าตรงนี้มันจะเป็นมุม indoor แล้วก็สามารถเล่นได้อยู่ตลอดค่ะ
ครับ เงื่อนไขของการมาเล่นที่นี่แหละครับมีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของอายุนะคะทางของ go kart ของเราเนี่ยเราก็รับตั้งแต่เด็กตั้งแต่6 ขวบขึ้นมาแล้วก็เพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะมีผู้ปกครองแล้วก็เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการใช้แล้วก็วิธีการเล่น
อ๋อผมก็เล่นได้แล้ว
go kart ค่ะก็เท่ากับเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับ นะฮะก็น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นเขาขับกันแบบนี้แล้วคันไม้คันมือขึ้นมาเชียว
อ่าอ่า
อยากลองได้ไหมครับคุณปุ๊ก
ได้เลยค่ะเชิญตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ให้เด็กเขาดูว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับคุณตรีนะคะได้ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลองนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดูซิว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศจะเป็นไงจริงๆเชิญครับไปครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับกับบรรยากาศของ Coco Bar Karting นะฮะได้ข้อมูลไปเพียบเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจบจากนี้จะให้ไปคุยกับทางไหนอีกนะฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นจะแนะนำในส่วนของร้านอาหารแล้วก็ตรงส่วน outdoor มุม
ครับ
wine แล้วก็ในมุม Karaoke กับผับด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้คุยกับหุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะพี่ฟ้าหรือว่าคุณนันทวันโชติช่วงค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นสาวสวยของเราอีกคนหนึ่งเลยด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นอยากรู้แล้วว่าเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะเชิญค่ะ
มาถึงศูนย์การให้บริการของด้านอาหารที่นี่กันบ้างดีกว่าครับไปคุยกับท่านนี้เลยครับ สวัสดีครับพี่นนทวรรณโชติช่วงนะครับหรือพี่ฟักนะฮะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะหรือฟักทอง
อ๋อแต่เรียกสั้นๆกันดีกว่า
<chuckles> ค่ะก็คือเรียกพี่ฟักก็ได้ค่ะ
นะฮะเรียกพี่ฟัก กันเองดีนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก่อนจะไปคุยเรื่องร้านอาหารเมื่อกี้แอบไปเห็นครับชาวเรโทรมาจัดงานที่นี่
ค่ะ ค่ะส่วนมากก็จะมีมา meeting กันหลายๆหลายๆรูปแบบอาจจะเป็นแบบว่าเป็นเซตเป็นชมรมแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแล้วส่วนมากน้องๆพวกนี้ก็จะรู้จักกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วส่วนมากเขาก็จะแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศไม่ต้องไปต่างจังหวัด
ครับ
มาจัดที่นี่
เอาครับงั้นเดี๋ยวเรา ไปชมกันเดี๋ยวครับว่าในส่วนของร้านอาหารมีอะไรกันบ้างไปครับ
ได้ค่ะ
และส่วนของร้านอาหารนะครับโซนนี้มีอะไรที่ให้บริการบ้างครับ
โซนนี้จะมีเป็น restaurant นะคะนั่งฟังเพลงเบาๆอาหารอร่อยแล้วก็จะมีโซน
อืม อืม
Karaoke
ครับ
ลูกค้า ทานอิ่มแล้ว
อืม
อยากจะร้องเพลงหรือว่าแล้วก็มีโซนผับ
อืม อืม
ไปฟังเขาร้องร้องให้ฟัง
อืม
ออกกำลังกายบ้างนิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมในส่วนนี้เป็นอะไรครับพี่ครับ
เป็นห้อง Karaoke ค่ะสำหรับ 10ท่าน
อืม
ประมาณไม่เกิน10ท่านแล้วเราก็มีห้องไซส์ใหญ่กว่านี้
ครับ อืม
ที่ประมาณ10กว่าท่าน20กว่าท่านมีหลายห้องค่ะ
สามารถรองรับได้ทั้งหมดกี่ห้องครับที่ตรงนี้
รองรับได้ทั้งหมดเรามีทั้งหมด7ห้องค่ะ
อืมนะฮะคุณผู้ชมสนใจก็จองมาได้เลย
ได้แล้วก็เรามีห้องใหญ่เป็นห้องผับไว้สำหรับจัดเลี้ยงได้สำหรับ200ที่300ที่ด้วยค่ะ
ครับ ใหญ่ขนาดนั้นเลยครับแหมพูดแบบนี้แล้วอยากไปชมอีกแล้วสิ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนไหนครับพี่ฟ้าครับ
ส่วนของผับค่ะ
อืม
ส่วนของผับจะเปิด5ทุ่ม5 ทุ่มครึ่ง
ครับ อืม
ก็ประมาณว่าลูกค้าดื่มทานข้างล่างแล้ว
ครับ
ยังไม่อยากกลับอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ย้ายขึ้นมาด้านบนก็มาออกกำลังกายแดนอะไรกันใช่
อืม มากระฉับกระเฉงกันที่นี่ได้นะครับมีเพลงแนวไหนที่เล่นครับ
ค่ะ แล้ว ก็มีหลากหลายแนวมากแล้วก็
อืม
มีรับจัดเลี้ยงในห้องนี้ด้วยสำหรับ 200-300ท่าน
อ๋อ สำหรับคนที่สนใจในโซนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆไหมครับ
มีค่ะมีตัวโปรโมชั่นเราจะเปลี่ยนทุกเดือนส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อืม ไปดูไปติดตามกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นอันว่าได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับทั้งในส่วนของร้านอาหารแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
go kart ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสำหรับ Coco Bar Karting and Restaurant
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่ฟ้ามีอะไรจะทิ้งท้ายสักนิดไหมครับสำหรับคุณผู้ชมครับ
ก็ถ้ามีเวลาว่างก็อยากเชิญที่ Coco Bar นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดจะสั่งจองโต๊ะก็083 7000 445ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในส่วนของพี่ปุ๋แล้วครับ
ค่ะของพี่ปุ๋นี่ก็คือในส่วนของ go kart นะคะถ้าสนใจหรือว่าเรียนเชิญทุกท่านมา
ครับ
ร่วมแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็ลงไปเล่นในส่วนของโกคาร์ทนะคะออกกำลัง
ออกกำลังกายย่อย <chuckles>
ของเราเรามี เฟซบุ๊กให้ติดตามด้วยนะคะใช่
อ๋อมี Facebook ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สามารถมาเห็นภาพเห็นอะไรได้เล่ยนะ
ใช ค่ะที่
ค่ะ
ครับ
www.facebook.com/ilikecocobar ค่ะ
I like Coco Bar นะครับ
ค่ะ เชิญเข้าไปดูได้เลยค่ะจะมีรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเมนูอาหารหรือแม้แต่ที่จะเป็นในลักษณะของการจองการอะไร
ค่ะ
หรือจะอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะค่รับว่าเดือนนี้วันนี้เรามีอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไร
อย่างนี้มีในนั้น ใช ค่ะ
ใช่ใช่
อย่างวันนี้เรามีเรโทรมารวม
ใช่ค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับแล้วถ้า
ค่ะ
ใช่
ชอบเรโทรก็สามารถเข้ามาดูได้
ใช
ใช่ค่
ด้วยนะค
่
ะ
รับโอเควันนี้ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับพี่ฟ้ากับพี่ปุ๊กครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนช่วง Guru Test Showcase โดย อุปกรณ์แก๊สติดรถยนต์โลวาโต